เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีเวทีประชุม 2 เวทีสำคัญสำคัญ JBC และ
GBC
GBC นะคะที่จะเข้ามาเป็นการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็คงต้องจับตาดูกันนี่แหละค่ะว่าจะมีการเอาไปใช้หรือว่าสามารถแก้ไขปัญหาชายแดนได้จริงหรือไม่
รวมถึงจะมีการพูดคุยในประเด็นไหนเพิ่มเติมขึ้นมาหรือไม่นะครับ
ใช่ค่ะข้อห่วงใยของหลายๆภาคส่วนที่บอกว่าเอ๊ะถ้ามีการประชุมแล้วจะทำให้เราเสียอะไรหรือเปล่านะคะวันนี้รัฐบาลก็มีการตั้งโต๊ะชี้แจงพูดถึงกรอบที่เราจะไปพูดคุยทั้งสองเวทีนี้ด้วย
ครับแล้วก็ในท้ายที่สุดก็ยืนยันว่าประเทศไทยต้องไม่เสียอะไรอย่างแน่นอนนะครับ
นะคะ ใช่นะคะแต่ว่าเรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่นะคะถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยจำกันได้มีกระแสข่าวออกมาบอกว่าทางฮุนเซนเนี่ยเขาประกาศขีดเส้นตายมาเลยว่าไทยเราจะต้องเปิดด่านชายแดนวันนี้ 20 ตุลาคมถ้าไม่เปิดเนี่ยจะอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
จะมีการเปิดเผยรายชื่อบุคคลนั้นบุคคลนี้อะไรก็ว่าไปนะคะทีมข่าวเราที่อยู่ในพื้นที่วันนี้ก็เลยต้องไปตระเวนดูซะหน่อยนะคะโดยเฉพาะชายแดนฝั่งสระแก้ว
ไปดูว่าเปิดหรือไม่ด่านที่ว่านะครับ
นะ ปรากฏว่าวันนี้ไปสำรวจทุกจุดระยะทางเนี่ย100 กว่ากิโลเมตรปิดสนิทเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการคืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเราตามกันมาต่อเนื่องนะคะในปฏิบัติการเข้าไปเก็บกู้ระเบิดที่บ้านหนองยาแก้วที่จังหวัดสระแก้ววันนี้นะคะมีการส่งมอบพื้นที่ทำกินที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนเรียบร้อยค่ะ ทางพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 ลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วพร้อมนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วติดตามความคืบหน้าการวางแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ เพื่อสร้างความปลอดภัยสำหรับการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนและสามารถใช้พื้นที่ทำกินได้นะคะอย่างที่บ้านหนองจานเนี่ยก็จะถือว่าเป็นพื้นที่ต่อไปที่จะต้องวางแผนเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่ที่บ้านหนองจานเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความละเอียดอ่อนในหลายปัจจัยจึงต้องพิจารณาอย่างรอบด้านเพื่อให้ชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดสามารถดำเนินการได้และประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้แม่ทัพภาคที่ 1 และผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วรวมถึงคณะก็ได้เดินทางไปยังบ้านหนองย่าแก้วที่มีปฏิบัติการเก็บกู้เรื่องของระเบิดไปก่อนหน้านี้นะคะไปดูเรื่องของการดำเนินการเพื่อจะทำให้พื้นที่เนี่ยปลอดภัยไปดูเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะมีการส่งมอบพื้นที่ทำกินให้กับประชาชนในพื้นที่ก็คือนางสมปองเพชรจิตนะคะแล้วก็ที่ดินทำกินเนี่ยอยู่ในแปลงที่ 55 มีจำนวน 14 ไร่ อีกแปลงหนึ่งก็ให้กับนายสมพงษ์วงชมพูค่ะที่ดินทำกินอยู่แปลงที่ 56 จำนวน 14 ไร่นะคะเป็นการมอบคืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าไปทำมาหากินนอกจากนี้ยังได้ไปพบปะประชาชนแล้วก็มีร่วมรับประทานอาหารแทนคำขอบคุณที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงมวลชนเข้าไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ว่าเขาด้วย
นี่
ขอบคุณทหารในพื้นที่เขา
พอกินข้าวปุ๊บนี่เลย
แบบ
โค้ชทำให้เลยเห็นไหม
ทหารช่างด้วยอะไรด้วย
ขณะที่ทีมข่าวสวทสระแก้วนะคะก็ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ตั้งแต่อำเภอคลองหาดไปจนถึงอำเภอตาพระยารวมระยะทาง 165 กิโลเมตร ซึ่งมีจุดผ่านแดนถาวร 3 จุดประกอบด้วย จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก จุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอียนสตึงบดจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดิน รวมไปถึงมีจุดผ่อนปรนการค้าอีก 2 จุด คือจุดผ่อนปรนการค้าบ้านตาพระยาบึงตะกวน และจุดผ่อนปรนการค้าบ้านหนองปรือนะคะ ลงพื้นที่ไปสำรวจพบว่าจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าทั้งหมดนะคะในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนี่ค่ะปิดสนิทปิดหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะปิดมาตั้งแต่ 24 กรกฎาคมแล้วไม่ได้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใดๆค่ะ